โอ้ยวิ่ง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  ดึงเลยครับดึงเลย หมด สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องสั่ว Channel นะ มดอะไรนักหนาวเนี่ย วันนี้ก็มา หมายสนามกอล์ฟนะครับก็ ไม่รู้เป็นไรมีแต่คน บอกกันนะครับว่าปลาไม่ขึ้นนะ แต่ผมมาทุกครั้งผมก็ยังได้นะครับแต่คนอื่นบอกว่าปลาไม่ขึ้น ผมก็เลย จะลองมาเทสดู คุมเบาะไว้ครับ <laughs> เดี๋ยวฝนตกไอ้เบาะมันเปียก ไอ้ที่ปลาไม่ขึ้นเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า หรือว่า เรายิงไม่แม่นเอง ตามนั้นแหละนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะ มายิงมาเทสให้ดูแล้วก็ไอ จะบอกวิธียิงให้ ไอคนที่มาตรงนี้แล้วไม่ได้ปลาด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน ไอ ตรงที่หมาย เดี๋ยว ผมเก็บของแป๊บหนึ่ง ไป let's go ลุยกันครับ นู่นแหละฝั่งโน้นแหละ ที่หมาย นี่แหละต้นนี้แหละนะครับที่เราจะลองขึ้นซุ่มดู ฝนจะมาอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าปลามาขึ้นนะ ขอแค่โบ๊ะเดียวนะครับ โบ๊ะเดียวแค่นั้นแหละกลับเลย น้ำเพิ่มระดับด้วยนะเนี่ย นี่แหละ ลองดูลองดู เผื่อมันจะมีฟุกนะครับลกเลยเนาะ อุ้ย โอ้ยโดนไอ้นี่บาด ต้นอ้อ ใบมัน โคตรคมเลยนะครับเนี่ย ค่อยไต่ขึ้นไปครับ ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่านะ เห็นปลาเห็นปลาเห็นปลาท่านผู้ชม เห็นปลาเห็นปลาเห็นปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นยางก่อน ให้เล็งใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องเลยนะ หันหัวให้ แป๊บนึงครับแป๊บนึง ร้อยครับ เรียบร้อย โบ๊ะแล้ว โบ๊ะแล้วโบ๊ะแล้ว โบ๊ะแล้ว โอ้ย โอ้ยวิ่ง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  โอ้ยวิ่ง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  ดึงเลยครับดึงเลย ดึงเลย โอ้ยวิ่ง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 อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลูก มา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  โอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าพงเยอะ อย่าเข้าพงเยอะ นี่ ได้ หนึ่งโบ๊ะ โบ๊ะเดียวเรียบร้อยครับ เนี่ยเวลาเล็งๆแบบนี้แหละนะครับ ง่ายๆนั่นติด โอ้ยทำไงวะ เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ โหสายพลวันกันเลยเว้ยเดี๋ยวค่อยอันนี้แล้วกันนะครับ เก็บปลาก่อน นี่ อือหือ เดี๋ยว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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก นี่ โบ๊ะ นัดเดียว แองแมงเรียบร้อย นี่ท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่า บอกแล้วโบ๊ะเดียว โอ้โหนัดแรก ไม่เหลือซากครับ กลับกันดีกว่าครับฝนมาแล้ว ไม่ได้แล้วครับ ได้ได้ได้ มีโอกาสได้แค่โบ๊ะเดียว จบ กลับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปจะชั่งให้ดู กี่ขีดวะ กิโลถึงหรือเปล่า โอ้โห กิโลพอดีเลยครับกิโลนิดๆ นี่แหละตัวเดียวนี่แหละ โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเดียวใหม่ๆ จากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรนะ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องจากลาไปแล้วครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปเดินทางกลับกันฝนมาแล้ว มืดทึกเลย โหดู หนีมาแทบไม่ทันครับ โอ้โหกระหน่ำเลยฝน โชคดีที่กลับมาทัน